กันเราอยู่ที่ชาลิตาฮะ นี่ฮะ ชาลิตาคาเฟ่เช้าๆนะมีอาหารเช้าเยอะมากหน้าตาน่าสนใจมากในร้านก็มีมุมของห้องแอร์และด้านนอกก็นั่งข้างนอกนะฮะทุกคน นี่ฮะ breakfast ซึ่งก็จะเป็นแบบมีหลายเมนูอยู่นะมีทั้งแบบออมเล็ต เออมีนี่ฮะอย่างนี้เลยนะฮะ แล้วก็มีแบบเป็น French toast ก็มีฮอทดงฮอทดอกเพคงเบคอนนะฮะนี่ฮะดีดูเมนูตัวจริงเสียงจริงจะเป็นแบบนี้ในเมนูนะฮะ อยู่ในซอยศรีบำเพ็ญงามดูพลีตรงนี้ฮะทุกคนทะลุสาทรหนึ่งไม่ไกลจากโรงแรม เอส วัน Hotel ค่ะทุกคน น่าทานมากดูสิครับทุกคนครับน่าทานมากเลยทำเลทองมากๆตรงนี้เนี่ยคือเข้ามาตรงนี้ทุกคนต้องมานะมาเพราะว่าบรรยากาศตรงนี้ใกล้กับสวนลุมตอนเย็นๆเขาก็จะมีออกกำลังกายวิ่งกันที่สวนลุมแล้วก็เดินไปได้จากตรงนี้อีกหน่อยห้างวันสยามวันแบงคอกก็จะสร้างเสร็จใช่ไหมฮะทุกคนนี่ฮะลูกค้ามาตลอดนะฮะเรามาเช้าเพราะว่าอะไรรู้ไหมจะได้ไม่ต้องมาเจอกับคนเยอะๆเดี๋ยวจะพูดเสียงดังไม่ได้เนี่ยฮะทุกคนอันนี้เป็นเป็นแบบฮอทดอกนะฮะเบคอนเป็นแบบไข่ไข่ดาวอันนี้เป็น scramble egg ก็คือเป็นไข่กวนไข่คนนะฮะทุกคนเนี่ยฮะอาหารเช้าเมนูนะฮะ จริงๆตรงนี้ทะลุไปหมดเลยฮะปั่นจักรยานมาก็ได้ขับรถส่วนตัวมาจะเดินแต่ต้องระวังรถนิดนึงเพราะถนนตรงนี้ทำเลทองมากเพราะคนเนี่ยไฮโซจะแบบขับรถผ่านไปมาย้ำอีกทีหนึ่งตรงนี้ไม่ไกลจาก เอส วัน Hotel หาเลยฮะทะลุออกไปก็จะเป็นสนามมวยลุมพินีออกไปก็จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะอ๋อบ่อนไก่คลองเตยไปได้อีกนิดนึงก็เป็นคลองเตยยงทะลุไปสุขุมวิทนู่นเลยฮะแต่ถ้าเกิดเลี้ยวซ้ายไปทะลุปุโป่งตรงเนี้ยก็จะไปสีลมได้สีลมซอยสิบนะฮะทุกคนสีลมซอยห้าละลายซับนะฮะใครจะเดินกินตรงนั้นมีคาเฟ่อะไรที่หลากหลายแต่ถ้ามาตรงนี้ต้องไม่พลาดคาเฟ่ที่นี่นะจ๊ะชาลิตาคาเฟ่ตรงนั้นก็เดี๋ยวนี้คาเฟ่เยอะแต่หาดีๆยากนะอ่าบอกตรงๆที่เราประทับใจอยากจะบอกต่อนี่ไม่ได้ง่ายๆนะอ่าทุกร้านก็แตกต่างกันไปแต่ว่าเรื่องของการบริการอาหารรสชาติอร่อยหน้าตาดีต้องที่นี่นะจ๊ะดูสิทุกคนอันนี้เป็นแบบแพนเค้กวอฟเฟิลก็มาทุกคน หน้าตาแบบนี้ นะฮะ อันนี้แบบเป็นเอ่อเป็นแนวโยเกิร์ตนะฮะทุกคน เป็นใส่ผลไม้แอปเปิล banana เข้าไปเป็นแซนด์วิชทูน่าก็มีเบคอนชีสก็มีฮะทุกคนจ้ะ นี่ฮะเผื่อใครสนใจมาต้องมาสนับสนุนคนดีๆทำมาหากินเปิดร้านน่ารักน่ารักแบบนี้ฮะทุกคนดูบรรยากาศสิ นั่งสบายใครอยากนั่งห้องแอร์แน่นอนอยู่ด้านในฮะ อยู่ด้านในจะเป็นห้องแอร์เย็นสบายแล้วก็ Wi-Fi ไวปรุดปราดปรุดปราดทุกคน เมนูร้อนก็มีจากทุกคนใครกินชาร้งชาร้อนกาแฟร้อนกาแฟเย็นก็มีใส่น้ำแข็งกันเข้มข้นนะฮะนี่ฮะแบรนด์ชาลิตาคาเฟ่ Premium Coffee นะฮะทุกคนมีหมดเลยอเมริกาโน่ลาเต้คาปูชิโน่ก็มีฮะนี่ฮะ milk น่าทานมากนี่ชาไทยฮะทุกคนจ้า ชาไทยทุกคน นะฮะเราจะดูเมนูแล้วก็นี่เป็นเมนูเมนูหลักนะฮะเราถ่ายยั่วยวนให้ฮะทุกคนจ๋านี่ฮะบรรยากาศจะเป็นทำเลทองตรงนี้นะฮะสีบำเพ็ญทะลุบ่อนไก่ทะลุอู้ทะลุไปถนนจันทร์ตรงอุ้ย ice coffee ไอซ์กาแฟมาแล้วฮะไอไอทีพูดผิดนะฮะทุกคน iced tea ทุกคนอู้บรรยากาศดูสิ เลิศมากนะฮะ iced tea ทุกคนจ๋า ชาเขียวก็มาเป็นสมูทตี้ lemon drink อันนี้เป็นแบบ honey lemon ก็มีนะฮะเป็นแบบแนวกระทกรกฝรั่งนะทุกคน อาทิตย์ที่แล้วจำได้ไหมเราไปที่เขาใหญ่ดุสิตาลัยไง ห้าเราก็ได้บรรยากาศกินสมูทตี้ที่นั่นไปสวนทุเรียน ไปวัดวชิราลงกรณ์ซึ่งดุสิตาลัยก็เดินจากวัดเนี่ยประมาณไม่กี่ก้าวอยู่กันเลย ซึ่งเป็นรีสอร์ทที่ดีที่สุดของที่นั่นเลยนะ ใครไปเขาใหญ่ไปปากช่องต้องแวะฮะดุสิตาลัยแล้วก็ไปวัดเอ่อวชิราลงกรณ์วัดถ้ำวัดถ้ำไตรรัตน์ซึ่งจะมีพบโครงกระดูกฤาษีฤาษีทุกคน แล้วก็เอ่อไปวัดเอ่อเขาเรียกว่ามีอยู่วัดหนึ่งคือวัดไก่แก้ว วัดถ้ำไก่แก้วที่ชาวมาเลเซียเขาไปเขาไปถูกหวยไงฮะ แล้วก็วัดนี้ก็เลยดังเพราะว่าไปบูชาวัตถุมงคลที่วัดไก่แก้ว ซึ่งอยู่ใกล้กับดุสิตาลัยทุกคน อันนี้เป็น frap อันนี้เป็น frappuccino ทุกคน เป็นแบบคาราเมลลาเต้อะไรประมาณนี้ฮะ เป็นมอคค่าคาปูชิโน่เป็น frap นะฮะเขาใช้คำว่า frappuccino ผสมกันแบบแนวแนวแบบเขาใส่ครีม ใส่คาราเมล ทุกคนดูน่าทานเนาะอืมแล้วก็มีกาแฟดอยช้างจากที่นี่ค่ะทุกคน ดูหน้าตาสิเครื่องดื่มอย่างน่าทานเลยอะนะฮะเนี่ยต้องบอกต่อให้โลกรู้ใครมาแถวสาทรเข้ามาสาทรหนึ่งเลยนะ เดินมาเรื่อยๆขับรถมาเรื่อยๆ ก็จะเจอชาริตาคาเฟ่แล้วก็เจอ เอส วัน Hotel อยู่ใกล้กันค่ะทุกคนเดินมานะฮะไม่ต้องไปไหนแล้วนะฮะนี่ฮะเดี๋ยวเราจะไปกิน Sizzler กันต่อทุกคนแต่ที่แน่ๆคือเราพลาดไม่ได้กับ breakfast ดูสิเรามาลองชิมกันไหมทุกคนโอ้ยขอขอชานมก่อนนะฮะทุกคนจ๋าตื่นเต้นมากเพราะว่าอะไรรู้ไหมหน้าตาสวยหน้าตาดีอืมอร่อยมาก อร่อยมากทุกคน อืมดูหน้าตาสิอืมอันนี้ไม่ต้องพูดถึง ต้องแซ่บต้องอร่อยแน่นอนนั้นเดี๋ยวเราขอเบรกนี้เป็นอีก อี พี หนึ่งเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวจะยาวไปเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะเผื่อมีโฆษณาเข้าไงทุกคน <laughs> เพราะช่องของเรานี่มีโฆษณาเข้า สามสี่สิบ ตัวแล้วโดยที่เราไม่คาดคิดนะฮะอาจจะเป็นคลิปที่กำลังดูอยู่ก็ได้ทุกคนฝากกดติดตามได้นะฮะใครติดตามใครกดไลค์ก็ขอให้โชคดีมีความสุขพระคุ้มครองจ้านี่คือชาริตาคาเฟ่นะฮะ